ถ่ายแล้วนะ
นี่ถ่ายอะไร <laughs> ยังยังไม่รู้เรื่องเลย
เปิดไฟล์ส่งไปให้ดูแล้ว
เป็นไฟล์เลยเหรอ ทำไมชีวิตคู่ถึงจืดจางลง
ทำไมชีวิตคู่ที่เดินทางมาสักระยะหนึ่งถึงเริ่มจืดจางลง หรือเริ่มทะเลาะกันมากขึ้น ปัญหาทั้งหมดเริ่มมาจากอะไร
ไม่ซีเรียสจังอะ อันนี้จริงจังวะเนี่ย
จริงจัง
เธอจะให้เขาอธิบายอะไร
อธิบายเรื่องภาษารักของดอกเตอร์แชปแมน
จริงจังเลยใช่ปะ
จริงจัง
ก็ตอบคำถามก่อนเนาะ ทำไมชีวิตคู่เดินทางมาสักระยะหนึ่งถึงเริ่มถึงเริ่มจืดจาง จริงๆมันก็มันก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะ จริงๆไม่ใช่ไม่ต้องสักระยะหนึ่งก็ได้บางคนอะคบกันได้แป๊บเดียวก็มีปัญหากันได้เลย เพราะว่าไม่เข้าใจถึงภาษารักของอีกฝ่ายหนึ่ง บางคนเนี่ยก็จะแบบมีภาษารักที่แตกต่างกัน ด้วยการที่แต่ละคนมันเกิดมาบริบทแวดแวดล้อม สภาพแวดล้อมต่างๆมันไม่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเขาก็เลยจะมีความเซนซิทีฟต่อการรับรู้ความรักแล้วก็การตอบสนองในสิ่งต่างๆไม่เหมือนกัน ภาษารักเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด เท่าที่จำได้นะ มีห้าภาษารัก เอาอันดับแรกก่อน ก็คือการพูดเสริมสร้างความสัมพันธ์ เสริมสร้างความสัมพันธ์แบบไหน อย่างเช่น การพูดในแง่บวก พูดให้กำลังใจ พูดเพื่อที่เติมความรู้สึกให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาได้เติมถังความรักในชีวิตตลอดเวลา คนเราบางทีเวลาอยู่ด้วยกันน่ะ ความรักเขา ดอกเตอร์แชปแมนเขาก็จะเปรียบเหมือนชีวิตคู่มันจะเป็นถังความรักเนาะ เราต้องใส่ลงไปเรื่อยๆ บางทีความรักมันจืดจางออกไปอ่ะ แต่เราต้องเติม ภาษารักของบางคนคือการพูด ก็คือการพูดก็คือเป็นการหย่อนภาษารักลงไป อย่างเช่น บางทีเราทำอะไรให้กันดีๆอย่างเงี้ย ชม บางคนต้องการแค่นี้เลย ไม่ต้องการอะไรเลย คือแบบบางคนซื้อของให้แบบไม่ได้ชอบ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมซื้อของให้แล้วทำไมเธอไม่แสดงออกแบบดีใจวะ นั่นเป็นเพราะว่าภาษารักของเขามันไม่ใช่เรื่องการให้หรือว่าการได้รับ แต่เป็นเรื่องของการพูด บางคนแค่แบบซื้อของมาให้เยอะมาก เขาก็แค่ต้องการคำชม หรืออีกคนนึงไม่ต้องการอะไรเลย ก็แค่แบบ เฮ้ย ทำไมวันนี้เธอดูดีอะ ทำไมวันนี้เธอทำกับข้าวอร่อย เฮ้ย วันนี้จะออกไปไหน เฮ้ย วันนี้เธอขับรถแบบทำให้ฉันรู้สึกนั่งสบายมากเลย คือมัน มันเป็นการที่แสดงออกความรักง่ายๆ แค่นี้เอง แล้วก็ภาษาอื่นๆก็มีอีก แต่ว่าเอาไว้อธิบายวันหลังก็ได้เนาะ
อืม
ได้ไหม
ได้
หรือว่าถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับภาษารัก หรือว่ามีการอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ จะได้รู้ว่า ภาษารักของแต่ละคนแล้วก็การตอบสนองแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงต้องใช้อะไร
เราพูดไม่เก่งแต่เราจะพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุดนะเพราะปกติเราจะถนัดเขียนแต่วันนี้เราจะลองออกมาพูดให้ฟังโอเคนะ เมื่อกี้ลืมบอก
คู่รักหลายๆคนนะที่อยู่ด้วยกันนานแล้วอ่ะ อาจจะพูดแล้วก็อาจจะรู้แล้วก็เข้าใจความรู้สึกแล้วก็เจตนารมณ์ของคู่รักของตนเองได้อย่างไม่ยากแต่สำหรับคู่รักที่ยังไม่ได้รู้จักกันดีพอก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดใช้น้ำเสียงเพราะว่าน้ำเสียงก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคีย์ของความรู้สึกอะ อย่าง เวลาเราจะขอร้องให้เขาทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องขอร้องด้วยความอ่อนสุภาพถ้าเราพูดในประโยคเดียวกันแต่ใช้น้ำเสียงที่แตกต่างกันเขาก็จะกลายเป็นตีความหมายไปอีกแบบหนึ่งก็จากการที่เราต้องการที่จะ ได้รับ ต้องการที่จะได้รับสิ่งนั้นเพื่อทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นก็กลายเป็นว่า ทำให้เจตนารมณ์ของเราถูกสื่อออกไปอีกความหมายนึงอีกคนหนึ่งก็จะไม่เข้าใจแล้วก็จะ เก็บไปคิด <laughs> ในในเรื่องที่มันไม่ดีอย่างยังไงก็ระมัดระวังกันด้วย นะคะเรื่องคำพูดแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนสุภาพแล้วก็เวลาขอร้องก็ต้องขอร้องอย่างอ่อนโยนเพราะถ้าเกิดขอร้องผิด ไม่อ่อนโยนมันก็จะดูเป็นการออกคำสั่ง